เจมส์ แมดดิสัน กองกลางหอมกรุ่นจากเตาของท็อตแนมฮอตสเปอร์ บอกว่าอังเก้ ปอสเตโคกลู บอสคนใหม่สเปอร์ส บอกกับเขาว่า ผมจะได้เห็นสเปอร์สที่ไม่เหมือนเดิม ซึ่งอยู่ในมือผมในการทำทีม ทำเอาแมดดิสันปากค้างไปเลยทีเดียว วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ได้เพิ่งเซ็นสัญญาที่คุ้มค่ากับเจมส์ แมดดิสัน แนวรุกตัวจี๊ดของเลสเตอร์ซิตี้ ด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ โดยสัญญาเป็นระยะเวลา ห้า ปี การได้พูดคุยกับผู้จัดการทีม เป็นสิ่งที่สำคัญมากผมได้มีการสนทนาที่ดีกับเขา และรู้สึกถึงความคิดของเขาที่มุ่งหวัง ให้สโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ดีขึ้นในฤดูกาลนี้ นักเตะคนใหม่อย่าง แมดดิสันบอกกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร ปอสเตโคกลูบอกกับผมว่า ไม่ว่าคุณจะมาหรือไม่ คุณจะเห็นสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่แตกต่างไปจากสิ่งที่เคยเป็นมา ภายใต้การนำทีมของปอสเตโคกลู และมันทำให้ผมรู้สึกอึ้งสุดๆ เมื่อฟังคำพูดเช่นนี้ เจมส์ แมดดิสัน ลงสนามให้กับจิ้งจอกสยาม เลสเตอร์ซิตี้ไปทั้งหมด สองร้อยสาม นัด ทุกรายการทำไป ห้าสิบห้า ประตูกับอีก สี่สิบเอ็ด แอสซิสต์